เราก็อยู่กันที่ปุนตากานาที่โดมินิกันรีพับลิกนะคะ ที่นี่นะคะคือ Hard Rock Cafe ค่ะ ซึ่งเป็นโรงแรมรีสอร์ทแบบ all inclusive ที่นี่มันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปพอกัน ไปเจ้า ร้านอาหารใหญ่มาก อาหารที่นี่ทุกอย่างก็ฟรีหมดค่ะ Gracias. ค็อกเทลก็ฟรีค่ะ All you need is ice cream ไอติมก็ฟรี มีคาสิโนด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะ ใครชอบเล่นนะ โอ้โห มัน มีร้านขายเครื่องประดับด้วย ถ้าเกิดใครมาแบบขอแฟนแต่งงานหรือมา anniversary ก็ซื้อตรงนี้ได้เลย รีสอร์ทมันใหญ่มาก ต้องขับรถกอล์ฟอะค่ะ จากตึกหนึ่งไปอีกตึกหนึ่งจากตึกหนึ่งไปทะเล มันห่างกันอยู่พอสมควรนะ ในฝนตกแต่ว่าเราก็บ่ยั่น เล่นน้ำกันอยู่นะคะ เพราะว่าอยู่ในน้ำก็เปียกอยู่แล้ว ฝนตกอีกนิดจะเป็นอะไรไป มีสวนน้ำด้วย โคตรมันซ้ำเทียรินมองกล้องหนึ่งสองสาม one two three สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัวทุกคนมีความสุขค่ะ เอา มองกล้องค่ะ